สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
ศึก นายกเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ รับสมัครวันแรก อำนวยบุญริ้วแชมป์เก่าได้เบอร์หนึ่ง ร้อยตำรวจเอกสุมิตรไทยเกิดผู้ท้าชิงสำคัญได้เบอร์สอง ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ในวันแรก ที่ห้องประชุมศรีสุนันท์หนึ่งชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เป็นไปอย่างคึกคักด้วยนายอำนวยบุญริ้วนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการโดยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ภายใน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองห้าหกสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยมีนายอนุรักษ์ผ่องโอสถปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่โดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่จึงประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่นายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ดังต่อไปนี้วันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ระยะเวลาสมัครรับเลือกตั้งวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ณขณะนี้จำนวนสองท่านที่มาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้แก่นายอำนวยบุญริ้วนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่และร้อยตำรวจเอกสุมิตรไทยเกิดอดีตรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.บางปูโดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ได้ให้ผู้สมัครทั้งสองตกลงกันเลือกหมายเลขลำดับแต่ไม่สามารถตกลงกันได้จึงใช้วิธีจับสลากเรียงลำดับการยื่นไปสมัครรับเลือกตั้งสองครั้งครั้งแรกจับสลากลำดับที่จะเข้าจับหมายเลขและครั้งที่สองคือการจับหมายเลขผู้สมัครผลปรากฏว่านายอำนวยบุญริ้วอดีตนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่กลุ่มพัฒนาแพรกษาใหม่จับได้หมายเลขหนึ่งและร้อยตำรวจเอกสุมิตรไทยเกิดอดีตรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.บางปูพรรคประชาชนจับได้หมายเลขสองโดยมีนายวันชัยโชค วิเศษชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ และนายธนาเดชพันพิน รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมสังเกตการณ์ขณะที่บรรยากาศด้านนอกพบว่ามีทีมงานและเหล่าบรรดากองเชียร์ผู้สนับสนุนหมายเลขหนึ่งต่างให้กำลังใจมอบดอกกุหลาบให้ผู้สมัครในดวงใจของตนเองกันอย่างคึกคัก
หลังจากนั้นท่านต้องเก็บป้ายนะครับ ก็คือหลังจากวันที่ สิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ยท่านต้องเก็บป้ายนะครับ ครับก็สืบเนื่องจากการลาออกของท่านนายกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ทางเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ต้องดำเนินการรับสมัครในวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เราจะรับสมัครทั้งหมด ห้า วัน สี่ถึงแปด พฤศจิกายนก่อน แปดโมงครึ่งก็ถือว่ามาพร้อมกันนะครับทำให้ต้องมีการจับฉลากนะครับ โดยผมจับในเบื้องต้นก็ได้ท่านอำนวยนะครับเป็นผู้จับฉลาก คนแรกนะครับ ท่านอำนวยก็จับฉลากได้เบอร์หนึ่งนะครับ ในการที่จะได้เป็นผู้ที่จะยื่นใบสมัครเป็นคนแรกนะครับ หลังจากตรวจเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยก็ถือว่าเอกสารครบถ้วน ท่านอำนวยก็ได้เบอร์หนึ่งนะครับ คุณสุมิตรก็เอกสารเรียบร้อยก็ได้เบอร์สองนะครับ วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็มีคนสมัครสองท่านครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย